Roykaew มีบรรยากาศ Disney on Ice 2024 มาฝากค่ะ ปีนี้พิเศษกว่าทุกๆปี เพราะเป็นการฉลองครบรอบ100 ปีดิสนีย์ด้วย โชว์ก็เลยจะพิเศษมากๆ เดินเข้ามาในฮอลล์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วพิธีกรก็บอกว่าให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้น วอร์มความสนุกกันก่อน แน่นอนค่ะว่าป๊าป๊า enjoy มาก แล้วเราทุกคนก็ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน โชว์ยังไม่ทันเริ่มก็สนุกกันแล้วแบบนี้ และต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างบรรยากาศการแสดงที่ Roykaew เก็บมาฝากค่ะ น่ารักและสนุกแค่ไหนไปดูกัน
ของพวกนี้นะ
Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to a place I know where I cannot go, where I long to be. The light start to see it calls me. No one knows how far it goes.
ฉันโอลาฟและเธอคือ
ใช่แล้วโอลาฟโอลาฟ Well, now they know. Let it go. Can't hold it back anymore. Let it go. Let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're going to say. Let the storm rage on.
For the rest of your days. It's a problem free philosophy until now it's
For everyone, if they only learn that the twisting kaleidoscope.
วันนี้
เจอใช่ไหมทุกคน
Right.
A new fantastic point of view. No one to tell us no or where to go or say we're only dreaming.
การแสดงจบลงด้วยความประทับใจอย่างที่สุด ตื่นเต้น สนุกแล้วก็สวยงามมาก ๆ Disney on Ice 2024 เปิดการแสดงถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ มาดูกันให้ได้นะคะ